นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ท่านรองปลัด กรุงเทพมหานคร วันธนี วัฒนะนะฮะแล้วก็ คุณโยมท่านผอ.มาเลียม โพเจริญฮะผอ.ศูนย์การเรียนการรู้ มหานครนะฮะสถาบัน พัฒนาราชการกทม.นะ ท่านผอ.ประภาสีสุภอักษรผอ.สถาบัน พัฒนาราชการกทม.แล้วก็ข้าราชการญาติโยมทุกท่านนะอาตมาก็เป็นพระป่า บางทีก็ไม่ค่อย เข้าใจในกฎเกณฑ์ระเบียบอะไรมากมาย กับสถานที่ ต่างๆราชการอะไรอย่างเงี้ยนะ ชีวิตก็ใช้อยู่กับป่ามาตั้งแต่บวชมาตั้งแต่พ.ศ. 19 ก็เพิ่งจะมาอยู่วัดป่าสว่างบุญ ก็ได้มาอยู่ที่โยมพ่อ โยมแม่ถวายที่ให้ประมาณสัก400ไร่ นะฮะแต่ไม่ใช่เป็นที่โฉนดที่หลวงนะฮะไม่ได้ไปบุกรุก นะโยมพ่อถวาย ก็ต้องถือว่า ต้องหลวงพ่อพระสุขกันนะเรียกง่ายๆหลวงพ่อพระสุขทุกคนมาจะได้สุขใจสุขกายสุขใจกันมาในสถานที่นี้ เหมือนท่านรอเจ้าของโยม รอเจ้าของ นะคุณนุช อภิญญาก็ไปเป็นลูกศิษย์อยู่ แล้วก็ไปพูดปรารภขึ้นมาวันก่อนท่าน วันธนี คุณโยมไป ก็ไปเลือกเลยนะเหมือนกับรอเจ้าของอยู่หลายปี ก็ถึงได้มาตรงนี้คนนู้นก็จะเอาคนนี้เอาก็จะไม่มีใครมาเอาแต่ก็ คุณโยมท่านไปก็รับไปเลย นะบอกเอาองค์นี้แหละไปเอาองค์นี้เลยก็ เนี่ยเขาบอกว่า อะไรถ้ารีบได้แล้วก็รีบคว้านะอย่าไปมัว ผัดวันนะ บางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างนั้นโยมสิ่งที่คิด ก็ไม่เหมือนอย่างที่เราทำ สิ่งที่ทำก็ไม่เหมือนอย่างที่คิด บางทีคิดดีแต่ว่า เรื่องดีก็ไม่เกิดเหมือนอย่างที่เราคิดก็มี แต่ก็อย่าไปเสียใจที่ว่าเราคิดดีแล้วมันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิด เรารอเวลาความคิดดีนั่นแหละมันจะพัฒนาไปสู่ทางที่ดีเอง หลวงพ่อเคยทำพระแจกไปทั่วประเทศนะโยม ปีนั้นปีที่45 พ.ศ. 2545 ก็ ทำเสร็จแล้วแจกไปทุกจังหวัดของประเทศนั่นแหละ ก็มีอยู่วันนึงก็บอกว่า อันนี้ว่าฝันดีกว่าเนาะอย่าไปวันนิมิตนะ บอกให้รีบแจกซะพ.ศ. 45ให้รีบแจกเดี๋ยวจะไม่ได้แจก เดี๋ยวจะไม่ทันการ ก็รีบแจกก็แจกไป14จังหวัดภาคใต้ก็ทางนายกชวนก็มารับไป และหลังจากนั้นก็ไม่ได้ลงไปทางภาคใต้เลยก็แจกไปทั่วทุกจังหวัดของประเทศไป อันนี้ก็ทำไว้ก็จะเอาไว้ในพุทธภูมิแหละ ก็ทำไว้หลายองค์ แต่ก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดโยม ทำแล้วก็ไม่ได้เอาไปแต่ว่าเอาไปไม่ได้ก็คือไม่ได้เอาไปมันมีเหตุกันไป ผลที่สุดก็เลยก็ต้องได้มอบให้ ทางโน้นทางนี้ก็ได้ท่าน <laughs> คุณโยมวัฒนีไปก็ได้ไปเอามาไว้ที่นี่อยู่กลางป่าตรงนี้ ก็ดูร่มรื่นดูสมกับเป็นหลวงพ่อพระสุข นะเรียกหลวงพ่อพระสุขกันคนไหนมีความทุกข์ใจทุกข์อะไรอย่างเงี้ยทุกข์กายคงไม่ต้องมาที่นี่หรอกนะทุกข์กายก็ไปโรงพยาบาลหรือไปกิน หาอะไรทานกัน รักษาไปแต่ว่าถ้าทุกข์ใจ ไม่สบายใจก็มานั่ง หายใจยาวๆลึกๆโยม แล้วก็ ทำจิตให้มันว่างหมด เสียงอยู่รอบตัวมันก็อยู่รอบข้างนอกไป แล้วก็หายใจยาวๆลึกๆดูลมหายใจบ้าง เพราะว่า ไม่มีอะไรที่จะ ทุกข์เท่ากับความคิดเรา ความคิดมันทำให้เราทุกข์ แล้วก็ความคิดก็ทำให้เราเป็นสุขได้เหมือนกัน ฉะนั้นอย่าไปคิดจนกระทั่งเป็นทุกข์ นะโยมจำอย่าไปคิดจนกระทั่งให้มันเป็นทุกข์ ถ้ามันเริ่มทุกข์กับความคิดของตัวเองแล้วก็ หยุดนะหยุด พอแล้วไม่เอาไม่คิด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  หายใจยาวๆลึกๆแล้วก็มองอากาศว่างๆก็ว่าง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  นะ บางทีพอคิดจบเป็นทุกข์เสร็จ พอเหตุการณ์เกิดจริงก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรโอ้คิดว่าจะเป็นอย่างนี้คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่นี่นะ นี่เราก็ทุกข์ไปเองอะทุกข์ล่วงหน้าบางคนจะบอกนี่เธออย่าคิดมากอย่าคิดล่วงหน้าไปเกินเยอะมันจะวุ่นวายนั่นนะเป็นอย่างนั้นเพราะอย่าไปทุกข์กับความคิด แต่ถ้ามันคิดดีก็คิดไปเถอะไม่เป็นไรถ้าคิดดีนะโยมอย่างเราคิดอะไรที่มันดีก็คิดไป ก็คงไม่คุยนานหรอกโยมนะ เพราะว่า เอาแค่สั้นๆว่า บางเรื่องก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด แล้วบางเรื่องที่คิด ก็เป็นจริงได้แล้วก็มีความเป็นแล้วก็มีความไม่เป็นจริงอย่างที่เราคิดได้เหมือนกันเพราะอย่าไปเอาอะไรกันมาก กับโลกนี้กับความคิดของตัวเอง เราเคยคิดผิดก็มากเคยคิดถูกก็มากเยอะแยะที่เราเคย ที่บอกว่าผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนอย่างเงี้ยนะก็รู้ว่าคิดผิดที่ถูกมาเยอะเพราะนั้น อย่าไปอะไรที่มันพลาดก็พลาดไป ผิดแล้วก็ผิดไปเสียแล้วก็เสียไปมันแตกแล้วก็แตกไปอย่าไปเอามาเป็นเรื่องกังวลของใจ เอาอยู่กับปัจจุบันให้เยอะที่สุดแล้วก็ ทำจิตใจให้ดี ให้สมกับบ้านก็มีอยู่ รถก็มีขับข้าวก็มีกินแล้วจะทุกข์อะไรอ่ะ นอนห้องก็นอนห้องแอร์แล้วทำไมต้องมานอนร้องไห้ในห้องแอร์อีก ทำเหมือนกับอะไรอ่ะแต่ขออภัยโยม หมาขี้เลื้อนเนี่ย <laughs> ไปนอนในห้องแอร์ก็ยังเกาแขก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 มันคัน คนน่ะจิตใจมันถ้ามันไม่ดีมันนอนตรงไหนมันก็ไม่ดีหมดเพราะว่าใจมันไม่ดีเพราะนั้นปรับปรุงใจให้ดี มันไม่มีอะไรที่จะเกินบุญวาสนาของตัวเอง ถ้าเป็นบุญวาสนา จะมาก็มาเนี่ยบุญวาสนามา ผงพ่อพระสุขถ้ามาอยู่นี่ก็ต้องมานะถึงจะตั้งอยู่ในป่าอยู่นั่นน่ะ โยมไปก็ยังต้องเดินแหวกแหวก นะก็ต้องอยู่ในป่าก็อยู่ไปแต่ถึงเวลามาก็มาถึงเวลาเป็นก็เป็นนั่นนะคือไม่ยาก อะไรที่มันจะเกิดขึ้นกับเราก็ถ้ามันจะเกิด ดีก็ดี บางเรื่องไม่ดีอยู่เฉยๆคนยังหาเรื่องใส่ก็มี นี่เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้เขาว่าอย่างนั้นเพราะเขามันเกิดที่หลังหู <laughs> เขามันเกิดที่หลังหูเพราะฉะนั้นจะไปสนใจอะไรมากนะ เราอยู่ไปวันๆเนี่ย มีกินดีขนาดมื้อหนึ่งเป็นหมื่น กินไปมาก ขอโทษยงขออภัยอยู่ผมก็ยังงอกฟันก็ยังหักร่างกายก็ยังแก่ดูแลดีขนาดไหนก็ยังเป็นไปอย่างนั้นเพราะนั้นในร่างกายเรายังเอามันไม่อยู่มันเอายังไม่ได้มันก็เพราะนั้นจะไปสนใจเรื่องข้างนอกมากเกินไป คือคำว่าสนใจมากเนี่ยหมายถึงว่า อย่าไปยึดมั่นกับ คำพูดการกระทำของคนที่เขาพูดมา เอาว่าเราดีเราดีเราตัวของเราเนี่ยแหละพอแค่นี้ ขอให้อยู่เป็นสุขในครอบครัวกัน มีความรักใคร่กลมเกลียวกันแค่นั้นนะ เหมือนว่าในนี้ก็ต้องเอายกคำพูดของคนหนึ่งเขาว่ามีใครคนหนึ่งที่ว่า เป็นสสแล้วก็หยุดไปไม่ได้เป็นแล้วทีนี้ก็มีคนแก่พูดว่า ก็ดีเหมือนกันเนาะทำงานมานานแล้วจะได้พักบ้างเหนื่อยมานานแล้วคนเราอยู่กันไม่นานเดี๋ยวก็ตายใช่ไหมคือเป็นคนแก่พูดนั้นคุณจะอยู่ไม่นานเดี๋ยวก็ตายนั่นแหละก็คือปลงกับชีวิตของเรา นะมีอะไรมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะไม่มีอะไรในโลกนี้ผลที่สุดก็ไปเป็นขี้เถ้ากองเดียวกันก็ พอเป็นขี้เถ้าแล้วก็ไม่ทะเลาะกันแล้วแหละนะเป็นกองรวมกันก็ไม่มีอะไรแค่นั้นเองเพราะนั้นให้จิตใจเราสบายๆดีกว่าเพราะนั้นวันนี้นะเดี๋ยวจะแจก ไม่รู้นั้นโยมใครจะ รับก็ได้หลวงจะแจก ท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ย แต่ว่าหลวงพ่อก็เอาสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหม เกศชโยพระผงต่างๆที่ เห็นว่ามันเยอะก็มาตำป่นแล้วก็มาทำท้าวเวสสุวรรณ หลวงพ่อเคยไปปักกฎที่ป่าช้าของพวก อีอะไรพวกกะเหรี่ยงอ่ะ ที่เขานับถือผีอะโยม เคยไปปักกฎ วันนั้นเที่ยงคืนเนาะเอ๊ะอะไรมันผิดปกติทำไมดูต้นไม้ไหวๆแล้วมันเหมือนมีหัวคนนะโยมผมยาวขนาดแขนเนี่ยมันกลิ้งมา วันมันก็มาเรามันก็หายไป โอ้ เราก็เป็นพระบวชไม่ได้นานก็ จะว่าไม่กลัวไม่ใช่โยม ขนาดผมไม่มีก็ยังขนผมหัวตั้งโซ่มันก็กลิ้งจะปุ๊บตรงนั้นปุ๊บตรงนี้เอ๊ะอะไร ก็ขนก็ตัวก็ตั้งเลยทำไมเอ๊ะทำไม คือลุกขึ้นนั่งสมาธิเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเดี๋ยวก็เหยาต้นไม้เดี๋ยวเนี้ย เอ๊ะมันยังไงก็แผ่เมตตาแผ่แต่ก็แผ่เมตตาก็ไม่อยู่ เอาเป็นสุขเป็นสุขนะทุกไม่เป็นสุขไม่สุข ก็เลยนั่งสมาธิหายใจยาวๆลึกก็นึกถึง อ้าว ท่านท้าวเวสสุวรรณเวสสะพุทธะเวสสะพุทธะ เนี่ยมาปฏิบัติมาภาวนาเนี่ยมันอะไรเนี่ยมันกลิ้งเข้ามา มันกลิ้งเข้ามาใกล้ๆปุ๊บมันก็ไปนะผมมันยาวขนาดนี้โยมมันเหมือนหัวคนนะโยมแต่หัวมันใหญ่ ก็ขนหัวเราก็ตั้งสู้ขึ้นมาเลยโยม ก็เวสสะพุทธะเวสสะพุทธะปุ๊บ พอพูดได้สัก3คำเนี่ยโยม ไปเลยไปเลยนะฮะนี่ครั้งหนึ่งแล้วนั่นไปปักกฎที่สุโขทัยไอ้นั่นกลางคืนเสียงร้องโยม วีดวีดโอ้โหตมาก็ เดือนมันหงายคือบนวัดมันร้อนก็เลยก็มาปักกฎไว้ที่ข้างโบสถ์ ประมาณทักตีหนึ่งเนี่ยเสียงไอ้จิ้งหรีด จักจั่นมันก็ร้อง แต่พอเสียงนี่ร้องวีดขึ้นมาเนี่ยมันเงียบหมดเลยโยม เราก็ลุกขึ้นนั่งสมาธิ อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย ก็นึกถึงท่านท้าวเวสสุวรรณนี่แหละโยม ก็สักพักหนึ่งก็แผ่เมตตาก็หายไปเสียงร้องดังนะฮะ เหมือนกับคนถูกเชือดอย่างนั้นแหละนะฮะแต่มาก็ไม่เห็นตัวอะไรหรอก ก็เลยนึกถึงท่าน แต่ท่านท้าวเวสสุวรรณก็คอยดูแลมนุษย์ทุกคนคอยปกปักรักษา ที่ถ้าโยม ถ้าคนไหนเอาไปนะติดตัวไป นั่งรถนั่งลาไปตามที่ต่างๆเนี่ย มีรูปท่านไว้ก็เหมือนกับมี อะไรที่คอยป้องกันคุ้มครองไม่ให้มันมีภาพหลอนภาพหลอก บางที เราขับรถไปก็มีคนเดินตัดหน้าจริงๆไม่ใช่คนมันก็เป็นเห็นเป็นอย่างนั้นก็หักหลบก็เกิดอุบัติเหตุไปเดี๋ยวจะมอบให้ญาติโยมถ้าใครต้องการนะคนไหนไม่ต้องการก็ได้แต่ว่าก่อนที่จะแจกโยม ขอให้เป็นอุดมมงคล ช่วยสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ สักครู่หนึ่งนะแล้วก็ทุกคนเอาไปใช้ได้นะ คือ ในโลกนี้โยมอาจจะมีพูด กันคนละภาษาภาษาภาษากันไป แต่ถ้าใครเอาน้ำร้อนเอามือไปจุ่มน้ำร้อนปุ๊บ เป็นภาษาเดียว คือร้อน เพราะในใจของคนถ้าคนไหนโกรธไม่ว่าจะอยู่ใน ประเทศไหนศาสนาไหน เหมือนกันหมดโกรธคือทำลายล้าง รักก็ผูกพันอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้น ก็ให้ทุกคนมุ่งมั่นดับใจของเราดีกว่า ถ้าใจของเราไม่ร้อนร่มเย็นสงบ นะที่เขาบอกว่าใครชอบใครชังช่างเฉิดใครเชิดใครชมช่างเขาใครด่าใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอแค่นี้เอานะแค่นั้นนะโยมนะ